โอ้โหทุกคนดูการชาร์จไวของมันฮะคือ ต้องบอกว่าชาร์จไวจัดๆ เอานะผมสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมแม็กอีกแล้วนะครับใส่แว่นแบบนี้ใส่หมวกแบบนี้อ้วนๆท้วมๆแบบนี้คงจะเป็นใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ผมแม็กคลิปนี้ครับผมเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการแกะกล่อง unbox และวันนี้เราจะมา unbox มือถือรุ่นล่าสุดของ Realme ที่เปิดตัวในประเทศไทยสดๆหมาดๆเลยนะครับซึ่งแน่นอนอยู่ทางด้านซ้ายมือผมแล้วนะครับกับ realme 7 pro smartphone ที่มาพร้อมกับระบบชาร์จไว 65 วัตต์รุ่นล่าสุดของ Realme ซึ่งต้องขออภัยเพราะว่าวันที่ผมอัดผมก็ยังไม่ทราบราคาเหมือนกันว่าเจ้า realme 7 pro เนี่ยจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือรุ่นนี้มาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Realme อยากจะได้มือถือหน้าจอที่เป็น Super AMOLED ชาร์จแบตไวๆกล้องหลังกล้องหน้าจัดเต็มห้ามพลาดโดยเด็ดขาดคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่อง unbox ให้ทุกคนได้ชมกันว่า realme 7 pro รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ระบบชาร์จไว 65 วัตต์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีสมกับการที่เขา confirm ไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดปุ่มแจ้งเตือนแล้วเราไปรับชมกันเลยจ้าเอาละเรามาเริ่มต้นกันที่ดีไซน์กล่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า realme 7 pro รุ่นนี้นะครับโทนสีกล่องยังคล้ายคลึงกับเจ้า realme 6 Pro อยู่นะครับแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับเฉดสีที่เป็นสีเหลืองๆนะครับตามแบบฉบับของ Realme ด้านหน้ามีเขียนว่า 7 Pro ตรงนี้มีโลโก้ Realme ข้างๆจะเขียนว่า realme 7 pro นั่นเองนะครับส่วนด้านบนจะมีโลโก้ Realme สลักเอาไว้พลิกมาด้านหลังครับผมหรือว่าตรงบริเวณท้ายๆกล่องหน่อยนะครับตรงก้นของกล่องเนี่ยก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะฮะซึ่งแน่นอนรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบชาร์จไว Super Dark Charge 65 วัตต์นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าเจ้า Super Dark Charge ของเขาเนี่ยสามารถชาร์จแบตเต็ม 100% ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงกับอีก 4 นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับเทคโนโลยีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้สำหรับมือถือที่ราคา 20,000 up เลยแต่ว่ารุ่นนี้ใส่มาให้ถือว่าปังบลังปังปี้มากๆ CPU เนี่ยผมยังคงใช้เป็น Snapdragon 720G เหมือนกับในรุ่น realme 6 Pro อยู่นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง 64 ล้าน Quad Camera นะครับแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.47 นิ้ว หน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED นะครับรุ่นนี้จะมีขนาดหน้าจอที่เล็กกว่าตัว realme 6 Pro นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนจากจอ IPS มาเป็น Super AMOLED นะครับสีที่ผมได้มานะครับผมจะเป็นสี Mirror Silver นะครับแล้วก็รุ่นที่ผมได้มาคือ RAM 8 GB กับ ROM 128 GB นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า Realme ประเทศไทยจะนำเข้ามาวางจำหน่ายกี่รุ่นย่อยก็รอติดตามชมกันได้เลยพอเราแกะกล่องมาฟรับเราจะเห็นคำว่า Hi Welcome to Realme Family นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ Realme นะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ Realme แบบนี้นะครับผมก็คล้ายๆกับรุ่นก่อนเขาแล้วแหละนะฮะด้านในครับผมก็ จะมีเป็นพวกเคสนะฮะมีเคสมีสมุดคู่มือแถมมาให้นะฮะสมุดคู่มือก็จะเป็นเล่มสีขาวๆแบบนี้นะฮะซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เปิดอ่านกันสักเท่าไหร่นะครับจะเป็น quick guide อะไรประมาณนี้นะทุกคนตอนที่เราซื้อจะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเคสซิลิโคนนะครับเป็นเคสสีออกแบบดำๆควันบุหรี่หน่อยนะฮะตรงนี้จะมี QR code นะฮะเคสเป็นเคสใสๆบางๆนะครับตรงบริเวณตรงพอร์ตชาร์จก็ไม่มีจุกปิดนะเคสก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับภายในกล่องนี้นะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยเพิ่งจับครั้งแรกแล้วก็ก่อนอันนี้น้องนายก็ได้เอาไป เขียนบทความแกะกล่อง unbox ไปแต่ว่าผมก็เพิ่งได้ลองจับนะครับเดี๋ยวจะมาลองจับไปพร้อมๆกันกับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อมาเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ด้านในก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวเครื่องนะฮะอุปกรณ์ด้านในนะครับผมตอนที่เราซื้อนะฮะเราก็จะเห็นในส่วนของระบบชาร์จไฟนะฮะหรือว่าอะแดปเตอร์ที่มาพร้อมกับ Super Dark Charge นะฮะแบบชาร์จไว 65 วัตต์นะฮะปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กหัวแบนแบบนี้แล้วก็สีออกขาวๆนะฮะแน่นอนว่าชาร์จไวนะครับแล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จแบบ USB Type C มาให้ 1 เส้นนะครับเป็นสีออกขาวๆแบบนี้แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นเข็มจิ้มซิมนะฮะมีเข็มจิ้มซิมมาให้แล้วก็เหมือนเดิมไม่มีหูฟังมาให้นะฮะอันนี้ก็ยังคงมีความที่แบบเราจะต้องอารมณ์เสียกันอยู่นิดนึงนะครับน่าแถมหูฟังมาให้นะอารมณ์เสียจัดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับซึ่งแน่นอนสีที่ผมได้มาคือสี Mirror Silver นะครับก็จะออกสีออกแบบเงินๆหน่อยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ realme 7 pro ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของดีไซน์นะครับเราจะเห็นได้ว่า realme ประมาณสัก 5-6 รุ่นที่แล้วเนี่ยจะมีดีไซน์ที่คล้ายกันเนาะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับ realme ได้มีการออกแบบดีไซน์ที่ดูแบบโดดเด่นแล้วก็ดูพรีเมียมกว่าเดิมนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันกับผมตอนที่เราซื้อนะครับผมมันจะห่อไว้แบบนี้รุ่นนี้ด้านหน้านะครับผมจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์การลายนิ้วมือที่อยู่บนด้านหน้าของตัวเครื่องหรือว่าใต้หน้าจอนั่นเองนะครับพอเราพลิกมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่ารุ่นนี้นะจะมาพร้อมกับสล็อตใส่ซิมแบบ triple slot นะครับมีหน่วยความจำให้ 128 กิกก็สามารถเพิ่มเมมได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับนาโนซิมทั้งหมด 2 ซิมนะฮะมาแกะดูกันเลยดีกว่า โอ้โหสวยนะทุกคนนี่สวยจัดจัดครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมข้อดีของเขาเลยนะก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นแบบคล้ายๆกับกระจกแบบด้านๆหน่อยแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้เป็นอะไรนะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกหรือว่าพลาสติกนะฮะการออกแบบจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเขามีการเล่นหรือว่ามีการออกแบบมาทั้งหมด 2 ฝั่งนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับเวลาที่สะท้อนแสงเนี่ยมันจะตัดกันนะมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันให้แบบเขาเรียกว่าไงมันให้แบบว่าความรู้สึกเหมือน กระจกที่มีการส่องหากันตลอดเวลาเขาก็เลยตั้งชื่อดีไซน์นี้ว่า Mirror Design นะฮะต้องบอกเลยว่าสวยมาก แต่ว่าถามว่าติดรอยนิ้วมือไหมเนี่ยทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะฮะก็มีติดรอยนิ้วมือนะฮะติดรอยนิ้วมือในระดับหนึ่งแหละแล้วก็มือมันๆไปจับก็มีการติดแหละแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะฮะความบางพอๆกับตัว realme 6 Pro ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้แตกต่างกัน แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะมีการยื่นออกมาจากเลนส์กล้องนิดหน่อยนะฮะอย่าลืมว่าตอนนี้กล้องหลังเขาให้มา 64 ล้าน แต่ว่าการดีไซน์ออกแบบเนี่ยกล้องตรงนี้ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะเลย ผมว่าโอเคนะ ลงตัวมากๆ แล้วก็การ curve เห็นไหมฮะข้างๆสองฝั่งจะมีการ curve ของตัวเครื่องเวลาที่เราจับก็รู้สึกว่าโอเคนะการประกอบอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ด้านบนมีในส่วนของไมโครโฟนมาให้นะครับด้านล่างมีพอร์ตชาร์จนะครับมีรูหูฟัง 3.5 มีไมโครโฟน มีลำโพงหลักเนาะส่วนด้านขวาจะมีปุ่ม power นะครับที่แยกออกมาจากปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงนะครับอันนี้ถือว่าดีก็คือมีการแยกฝั่งมาให้เวลาที่เรากดใช้มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบกดผิดอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะมีสล็อตใส่ซิมที่เขาบอกว่าจะเป็นแบบ triple slot เนาะก็ใส่ได้2ซิมเพิ่มเมมได้ก็แล้วแต่เลยส่วนด้านหน้าตามสเปคที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่าจะมาพร้อมกับกระจกกันรอยที่เป็น Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน3 ตรงนี้มีตำแหน่งของกล้องหน้าตัวเดียวนะครับต่างจากรุ่นก่อนอย่าง realme 6 Pro ตัวนั้นจะมีกล้องหน้ามาให้2ตัวเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับหน้าจอรุ่นนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับทุกคนไปซื้อก็ไม่ต้องติดฟิล์มเลยนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับงานประกอบดีมากนะสวยมากด้านหลังอย่างที่ทุกคนได้ดูโหอย่างเท่นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปก็ยังคงติดรอยนิ้วมือง่ายเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณากันนิดนึงนะฮะหน้าจอ AMOLED จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันโอเค ระหว่างเปิดเครื่องเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูฮาร์ดแวร์ข้างในนะครับว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างในส่วนของสเปคนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.4 นิ้วนะฮะเล็กกว่ารุ่นก่อนประมาณ 0.2 นิ้วนะครับผมความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะฮะแล้วก็ใช้หน้าจอแบบ Super AMOLED นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ CPU Snapdragon 720G มีแรมให้8 GB ROM 128 GB นะครับ Android เวอร์ชัน10 ครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีแบตมาให้ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 65 วัตต์หรือว่า Super Dart Charge ของทาง Realme แล้วก็ในส่วนของกล้องรุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 4 เลนส์นะครับความละเอียด64 ล้าน 8 ล้าน 2 ล้าน แล้วก็ 2 ล้านนะครับ มีเลนส์ ultra wide มาให้ macro มาให้ แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ ในส่วนของกล้องหน้าจะมาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านนะจ๊ะ รุ่นนี้เซ็นเซอร์นะครับ ตามที่ผมดูสเปคที่เขาให้มาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เป็น Sony CMOS นะฮะ หรือว่า Sony นี่แหละนะฮะ แต่ว่าตัว realme 6 Pro ถ้าผมจำไม่ผิดเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาจะเป็นของ Samsung เนาะ เรื่องของเซ็นเซอร์กล้องรุ่นนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากตัว realme 6 Pro มาค่อนข้างเยอะนะครับ realme 6 Pro เนี่ยนะครับในส่วนของแบตเตอรี่เขาให้มา 4,300 มิลลิแอมป์เนาะ ถ้าเราย้อนกลับไปจะใช้เวลาชาร์จ 40% 15 นาทีนะครับ แต่ว่าตัว realme 7 pro เนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จไวอย่าง Super Dart Charge ตัวนี้จะมาพร้อมกับการชาร์จเพียงแค่ 34 นาทีจะชาร์จได้ 100% ทุกคนคิดดูมันต่างกันเกือบ 2-3 เท่าตัวเลย แล้วก็เทคโนโลยี Super Dart Charge เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีพวก 65 วัตต์หรือว่าชาร์จไว 65 วัตต์เนี่ยมันจะมีอยู่บนมือถือที่เลทราคา 20,000 หรือว่าเรือธงราคา 30,000 up ถือว่ารุ่นนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ realme ใส่ใจมากๆในเรื่องของการชาร์จไว ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบชาร์จโทรศัพท์อะการชาร์จไว 65 วัตต์แบบนี้ทำให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราอาบน้ำชาร์จแป๊บเดียวเราก็สามารถที่จะออกไปทำงานแล้วก็ใช้งานได้ทั้งวันเลย อันนี้ถือว่าน่าสนใจ มากๆเลยทีเดียวนะครับโอเคหน้าจอจะประมาณนี้นะครับ wallpaper ที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ wallpaper เปลี่ยนแปลงมาค่อนข้างเยอะรุ่นก่อนๆก็จะเป็นแบบโทนแบบเท่ๆดุๆนะฮะรุ่นนี้ก็ wallpaper ก็จะดูแบบคล้ายๆกับพวกเขาว่าไงหยดน้ำหรือกระจกอะไรประมาณนี้นะครับสีสันหน้าจอทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขอบจออยากให้ทุกคนได้ดูขอบจอคือแบบบางมากๆนะฮะแล้วก็ขอบจอทั้ง4ฝั่งเนี่ยนะฮะบางมากนะครับหน้าจอสมมาตรแบบสมมาตรสุดๆอะคือจอสวยอะนะฮะจอสวยมากหน้าจอ AMOLED Full HD นะฮะคุณเอาไปดูคอนเทนต์หรือว่าคุณใช้งานไม่ขัดลูกตาเหมือนกับรุ่นก่อนแน่นอนนะครับบริเวณด้านบนนะครับจะมีติ่งเล็กๆนะฮะรุ่นนี้แน่นอนมาพร้อมกับหน้าจอแบบ punch hole display นะครับก็จะมีติ่งเล็กๆบริเวณนี้นะฮะตำแหน่งของกล้องหน้า32 ล้านก็ดูแบบว่าไม่ใหญ่จนแบบเถอะทะเนาะแล้วก็ feeling การ touch ที่ผมลองเนี่ยโห touch ดีพอสมควรเลยนะครับ touch ค่อนข้างดีแล้วก็ปัดมาด้านซ้ายก็จะมีตำแหน่งของการแบบว่าบอกพวก field ข่าวอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับพอเราปัดมาเนี่ยมันก็จะมีแถบแบบเส้นทางลัดมาให้เราแบบตั้งค่าอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆดีกว่าว่าตัว realme 7 pro รุ่นนี้ที่มาพร้อมกับ Android ที่เป็นเวอร์ชัน10 เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยจะเป็นไงบ้างเริ่มต้นที่การปัดลงมานะครับเราจะเห็นในส่วนของแถบนะฮะ setting ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องคิดเลขนะโหมดประหยัดไฟอะไรอย่างนี้นะฮะโหมดห้ามรบกวนโหมดถนอมสายตาอย่างนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับกำหนดเวลาอย่างนี้สามารถเปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโหมดกลางคืนนะฮะก็สามารถเปิดได้นะอันนี้ก็จะเป็น dark mode นะใครที่แบบว่าชอบใช้ dark mode รุ่นนี้ก็มีมาให้ซึ่งเราสามารถปัดลงมาแล้วก็สามารถเลือกใช้งานได้เลยในส่วนของหน้าจอนะครับรุ่นนี้นะครับผมหน้าจอแสดงผลน่าเสียดายสุดๆจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่รับค่า refresh rate เพียงแค่ 60 Hz เท่านั้นนะครับแต่ว่าลูกเล่นภาพพวก OSIE อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะปรับได้หรือว่าโทนสีเราสามารถมาตั้งได้นะครับว่าเราอยากจะให้โหมดของภาพเป็นยังไงนะฮะสามารถตั้งเป็น P3 ได้หรือว่าสดใสแบบ AMOLED ก็สามารถตั้งได้นะครับหรือว่าจะอ่อนโยนแบบ sRGB อะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้เลยนะครับตั้งค่าตัวหนังสือได้นะครับตัวหนังสือตัวอักษรจะมีขนาดใหญ่ใหญ่สุดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่ใช้อยู่แบบสายตายาวอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับตัวหนังสือแบบใหญ่แบบใหญ่จัดๆนะฮะการแสดงผลหน้าจออันนี้ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับว่าอยากจะให้มันปิดกล้องตรงไหนก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับบริเวณตรงนี้ได้เลยในส่วนของ การปลดล็อกนะฮะหรือว่าระบบรักษาความปลอดภัยรุ่นนี้ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 2 แบบก็คือเพิ่มลายนิ้วมือนะครับก็เป็นลายนิ้วมือบนหน้าจอแล้วก็เพิ่มใบหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองปลดล็อกลายนิ้วมือบนหน้าจอให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันปลดล็อกได้เป็นยังไงบ้างสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับเพราะบางคนเนี่ยซีเรียสแล้วก็เครียดมากๆกับเรื่องของการปลดล็อกลายนิ้วมือบนหน้าจอนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาที่ซื้อมือถือมาบางรุ่นมีสแกนบนลายนิ้วมือบนหน้าจอมาให้แต่ว่าใช้งานไม่ได้ดีดั่งใจสักเท่าไหร่ลองทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะโอเคผมตั้งค่าเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันฟ้าบอ๋อไวนะไวอยู่ทุกคนถือว่าใช้ได้นะครับไวอยู่นะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมขัดใจนิดนึงคือตำแหน่งของเซ็นเซอร์การนิ้วมือเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะคือมันจะอยู่บริเวณนี้เนี่ยถ้าเราใช้งานจริงๆเนี่ยแล้วเราถือมือเดียวผมว่าบริเวณนี้ไม่ค่อยมีใครที่ปลดล็อกบริเวณนี้แน่นอนนะครับถ้ามันเยื้องขึ้นมาสักประมาณนี้ผมว่าโอเคนะอันนี้คือแบบมันรู้สึกว่ามันต่ำไปนิดนึงผมว่าหลายคนก็คงจะคิดเหมือนผมนะเนี่ยฮะผมว่ามันรู้สึกมันต่ำไปนิดนึงอะถ้ามันขึ้นมาสักนิดนึงน่าจะโอเคกว่านี้นะฮะก็จะประมาณนี้นะในเรื่องของการปลดล็อกลายนิ้วมือนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้เป็นล็อกแอปอะไรอย่างนี้ได้นะครับใครอยากจะตั้งค่าล็อกแอปปลดล็อกลายนิ้วมือด้วยลายนิ้วมืออย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เลยนะครับมีบริการนะครับเครื่องมืออำนวยความสะดวกซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับปุ่ม soft key ได้ปุ่ม soft key ก็คือปุ่มนะฮะปุ่มแบบแถบนำทางเงี้ยนะฮะใครที่ไม่เคยใช้ปุ่มที่เป็นทาง back ด้านขวาหรือใครที่เคยใช้ปุ่ม back ด้านซ้ายก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับผมหรือว่าจะซ่อนปุ่มอะไรอย่างงี้ก็สามารถทำได้เข้ามาเลือกกันได้นะฮะมีในส่วนของตัวเลือกการโคลนแอปนะครับซึ่งเราสามารถที่จะโคลนแอปได้ทั้ง Facebook นะฮะหรือว่าแอปต่างๆซึ่งเราสามารถเข้ามาปรับได้นะฮะใครอยากจะโคลนแอปก็โคลนได้นะใครอยากเล่น IG 2 Account นะฮะ Skype 2 Account อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ Facebook WhatsApp 2 Account ก็สามารถที่จะเข้ามาโคลนแอปได้เลยนะครับมีในส่วนของเกมสเปคนะฮะที่จะมาช่วยเร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมด้วยสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็เรื่องของการแบ่งหน้าจอก็สามารถที่จะเข้ามาแบ่งหน้าจอได้เลยโดยการแบบปัดดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าได้นะมีเยอะแยะมากมายนะครับเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Android ที่เป็นเวอร์ชัน10นะฮะมาพร้อมกับ RAM 8 GB เนาะแล้วก็ในส่วนของ CPU ก็จะเป็น Snapdragon 720G นะครับหน่วยความจำ 128 GB จะเหลือใช้อยู่ราวๆประมาณ 99.2 GB ประมาณนี้ในส่วนของซอฟต์แวร์ก็จะประมาณนี้นะที่มีให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับโดยรวมถือว่าโอเคเลยครบครันโคลนแอปได้แบ่งแอปได้นะครับถือว่าน่าสนใจมีเกมสเปคมาให้ด้วยแล้วก็มีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะโหมดกลางคืนนะฮะหรือว่าโหมดถนอมสายตามาให้ก็ถือว่าเอาใจคนที่ใช้งานนานๆพอสมควรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคะแนน AnTuTu Benchmark กันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เนี่ย CPU Snapdragon 720G ทำคะแนน AnTuTu Benchmark ได้อยู่ที่เท่าไหร่สำหรับคะแนน AnTuTu Benchmark รุ่นนี้นะครับสามารถทำได้อยู่ที่ 286,037 คะแนนมีคะแนน GPU ที่ 1,755 คะแนน ซึ่งมีคะแนนที่ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงผมจะทดสอบเกมให้ชมอีกทีหนึ่งก็รอติดตามกันได้เลยใครที่กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนก็ฝากกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมลงก็จะได้ทราบว่าผมลงตอนไหนนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับถามว่ามีคะแนนที่น่าเกลียดไหมผมบอกเลยว่าคะแนนค่อนข้างสูงนะทั้งคะแนนโดยรวมคะแนน CPU คะแนน GPU นะครับก็ถือว่าน่าจะเล่นได้ลื่นไหลพอประมาณนะครับในส่วนของคนที่ชอบดู Netflix นะครับรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสามารถดู Netflix ได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งแน่นอนเราซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งเราก็จะต้องดูพวกคอนเทนต์ต่างๆอยู่แล้วเนาะสำหรับ Netflix นะครับรุ่นนี้นะครับ Level Security จะเป็น L1 นะครับสามารถดู Netflix ความละเอียดอยู่ที่ Full HD ได้สบายๆนะครับใครที่ชอบดู Netflix คุณไม่ต้องกังวลเลยว่ามือถือรุ่นนี้จะไม่สามารถดู Netflix ความละเอียดสูงสุดได้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาลองฟังเสียงลำโพงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ลำโพงคู่นะทุกคนตอนนี้ลำโพงคู่นะลำโพงคู่ โอ้โหสีจอดีมาก โอ้โหมิติเสียงดีมากทุกคน
เหนื่อยและล้าเต็มที ในโลกที่เปลี่ยนแปลง หรือความรักไม่ได้มีไว้สำหรับ
แล้วเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเกา เวลาที่เนี่ยพลอยอ่ะมันคิดเยอะเรื่องเยอะมากตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะ มันแก่ตัวขึ้นทุกวันนะพลอย ฉันรู้พี่อยากได้ลูกอยากได้หลาน แล้วถ้าพี่ใจเย็นอย่างนี้พี่ไม่มีหลานให้อุ้มนะ
โอ้เสียงดีนะ
ยังไงหนูก็ไม่ไป จะให้หนูไปนัดบอร์ดหลังยกเลิกงานแต่งงาน1 เดือนเนี่ยนะแม่ หนูอายเขาแม่
โอ้เสียงดีนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอีกสักเรื่องหนึ่งเนาะเดี๋ยวหาเป็นหนังแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงเนาะ เสียงดีนะเสียงลำโพงผมว่าถูกใจแน่นอนอ่ะนะเรามาดู My Hero ดีกว่า
おいおい、一体何匹いるんだよ。
どうする？逃げる？
冗談。12時までに施設に行かなきゃ昼飯抜きだぜ。
ならここを突破して最短ルートで施設を目指すしかありませんわ。
よし、行くぞ A 組。
前方から3匹。
เสียงดีเลยฮะ เสียงดังมิติเสียงใช้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคนที่ชอบดูคอนเทนต์ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ ดูทุกอย่างไปแล้วนะครับ ดูดีไซน์ ดูเรื่องของสเปคฮาร์ดแวร์ด้านในไปหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาดูในส่วนของการชาร์จไว 65 วัตต์กันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 71% นะครับ ผมจะขอลองทดสอบนะว่า ถ้าเราชาร์จสักประมาณ 5 นาทีเนี่ย แบตมันจะอยู่ จาก 71% เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวผมอยากทดสอบมากนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะทดสอบเหมือนกันว่าไอตัว Super Dark Charge 65 วัตต์ของ realme 7 pro รุ่นนี้เนี่ยมันทำออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่เขาเคลมไว้ว่าชาร์จครึ่งชั่วโมงได้ 100% เนี่ยมันโม้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองชาร์จแบตกันนะครับ แล้วก็มาดูว่าแบตมันจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมจะขอลองสักประมาณ 3 นาทีนะ ตอนนี้แบตก็อยู่ราวๆประมาณ 75% นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ Super Dark Charge เขาจะชาร์จได้ไวขนาดไหนนะฮะ โอ้โห ทุกคนดูการชาร์จไวของมันฮะ คือ ต้องบอกว่าชาร์จไวจัดๆชาร์จไวมากๆนะฮะ โอ้โห ดู 75 นะทุกคนนี่ฮะเรื่องการชาร์จไวก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยถึง 10 จุดนะฮะหรือว่า 10 ขั้นตอนเลย เขาก็จะมาควบคุมไม่ให้มีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร เครื่องร้อนอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะ ใครที่กลัวว่าชาร์จไวระดับนี้แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของเครื่องระเบิดเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าทางrealmeเขาก็วิจัยแล้วก็เขาคิดในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องนี้มาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้น realme 7 pro รุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับมาตรฐานจาก TUV Rheinland นะครับผมก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่ผ่านขั้นตอนนะฮะผ่านการแบบว่าวัดคุณภาพต่างๆ ก่อนที่จะมาถึงมือเราเนาะก็ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่คุณซื้อไปแล้วก็คุณต้องชอบแน่นอนแหละนะฮะผ่านแบบมาตรฐานที่เป็นแบบ TUV Rheinland มาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับต้องถูกใจแน่นอน ตอนนี้ก็ขึ้นมา 4% แล้วนะครับกับประมาณ 2 นาทีนะทุกคนคือต้องบอกว่าไวจัดๆเลยพี่น้องเอ้ยปังบรังบังปี้มากๆนี่ฮะ 80% แล้วแต่ผมขออีกสักประมาณ 1 นาทีนะฮะเมื่อกี้อยู่ 75 เนาะโอ้โหดูทุกคนประมาณ 3 นาทีนะครับชาร์จแบตได้อยู่ราวๆประมาณ 8% นะฮะไวไม่ไวทุกคนก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่ามือถือที่ชาร์จไวประมาณนี้มันมีหรือเปล่ากับ range ราคาที่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10,000นะประมาณหมื่นต้นๆประมาณนี้นะครับถือว่า Super Dark Charge ของเขาไม่ธรรมดาเลยนะฮะคุณชาร์จ 5 นาทีหรือประมาณ 3 นาทีอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยออกมาได้ประมาณ 10% แล้วอ่ะโอ้โหถือว่าไวมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเรามาลองดูโหมดกล้องกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนรุ่นนี้มาพร้อมกับโหมดกล้องที่ มีหน้าตา UI คล้ายๆจากเดิมนะครับมีการปรับนะฮะหรือว่าการซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 5 เท่า แต่จริงๆรู้สึกว่าจะซูมดิจิตอลซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 10 เท่านะครับ แต่ตัว realme 6 Pro เท่าที่ผมดูเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจะซูมดิจิตอลซูมได้สูงสุดอยู่ที่ 20 เท่านะครับ รุ่นนี้ก็มีการตัดในเรื่องของซูมออกมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ซูมได้สูงสุดคือ 10 เท่าเนาะ มีโหมด Beauty นะครับที่เราสามารถปรับได้นะฮะอยากให้ AI Beauty อยู่ในระดับไหนก็ปรับได้เลยนะฮะ มี HDR มี AI นะฮะ มีฟิลเตอร์ต่างๆนะครับที่มาช่วยในการถ่ายรูปนะครับ ใครอยากถ่ายรูปอะไรก็สามารถปรับในส่วนของฟิลเตอร์ได้นะครับ มี Night Mode มาให้นะครับ มีโหมด Portrait การถ่ายความละเอียด 64 ล้านนะครับ ซึ่งการถ่าย 64 ล้านแล้วก็สามารถปรับเป็นโหมด Pro ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการถ่ายภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพาโนรามา ระบบสแกนข้อความ macro พิเศษ Slow Motion Time Lapse วิดีโอ โหมดภาพยนตร์ แล้วก็ Google Lens ก็มีมาให้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะตอนที่เราถ่ายวิดีโอเราจะสามารถที่จะซูมได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 5x นะฮะ แต่ผมว่าน่าจะซูมได้ถึง 10x นะ นี่ซูมก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอก็ไม่สามารถที่จะปรับมาเป็นกล้องหน้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนการถ่ายวิดีโอรู้สึกว่าสามารถถ่ายเป็นเลนส์มุมกว้างได้นะครับ แต่ถ้าเราถ่ายเป็นมุมกว้างพิเศษเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะปรับเป็นมุมปกติได้หรือว่าทำการซูมได้นะจ๊ะสำหรับวิดีโอนะครับรุ่นนี้นะครับผมจะสามารถถ่ายได้ความละเอียดนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนนะความละเอียดจะอยู่ที่ 4K นะครับแล้วก็ใครที่ถ่ายเป็น Full HD นะครับจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ 60 fps นะครับใครที่ถ่ายเป็น HD ก็จะสามารถถ่ายได้เป็น 60 fps เนาะ มีในส่วนของลายน้ำด้วยนะครับ อยากจะเปิดลายน้ำตอนถ่ายวิดีโอหรือว่าเปิดในส่วนของวันและเวลาก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ผมว่าดีมากๆนะ ใครที่ต้องการที่จะถ่ายเป็นหลักฐานอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเลยนะฮะ มีเรื่องมีหลักฐานจะถ่ายเป็นหลักฐานนี้ก็สามารถถ่ายได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างนะฮะ ในส่วนของหน้านะครับผมเริ่มต้นกันที่การถ่ายโหมดปกติก็แล้วกันนะฮะ ก็จะมีในส่วนของการปรับ AI Beauty ต่างๆนะฮะ ปรับใบหน้าอะไรอย่างนี้ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ สามารถปรับความเนียนความอย่างนี้นะฮะ มีฟิลเตอร์ให้เราได้เลือกใช้นะ โทนทรงโทนสีเลือกใช้ได้เลยนะครับที่โหมด Portrait นะฮะ โหมด Portrait ก็สามารถถ่ายได้แล้วก็ปรับเป็นในส่วนของ AI Beauty ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมทั่วไปก็สามารถถ่าย slow motion แล้วก็ทำแบบวิดีโอได้ด้วยนะครับในส่วนของกล้องหน้านะฮะแล้วก็จะมีการเซลฟี่ night mode ด้วยนะครับหรือว่าเซลฟี่กลางคืนนั่นแหละนะฮะการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้นะครับผมกล้องหน้านะฮะจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดคือ 1080p นะครับแล้วก็ถ้าเราเปิดในส่วนของ AI Beauty เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันจะเปิดแล้วมันจะถ่ายได้ 1080p ไหมถ่ายไม่ได้นะฮะจะถ่ายได้สูงสุดคือ 720p เท่านั้นนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะฮะจะมีในส่วนของฟิลเตอร์นะครับอันนี้จะเป็นการดูดสีทำให้เราดูแบบเด่นมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะโอ้ใช้ได้อยู่นะฮะทุกคน แต่ผมว่าตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ย มุมของภาพมันค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงมันค่อนข้างที่จะดูแคบไปอะนะแล้ว เนี่ยฮะมันจะประมาณนี้นะฮะ ครับสวัสดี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 ครับโอ้ใช้ได้อยู่นะเนี่ยประมาณนี้ฮะทุกคนตอนถ่ายวิดีโอผมว่ามุมของภาพมันแคบไปแต่ผมลองถ่ายภาพปกติเลยเนี่ยถ่ายภาพปกติมุมมันไม่แคบเลยนะ ผมเอาให้ดู เหมือนมันซูมเข้าไปเยอะมากนะฮะเนี่ยนี่พอเราถ่ายเซลฟี่ปกติเห็นไหมคือมุมมันจะกว้างขึ้นนะฮะ <laughs> เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมดูหน้าไม่ใหญ่มากอันเนี้ยผมว่าผมค่อนข้างโอเคนะฮะแต่ว่าพอเราถ่ายวิดีโอปุ๊บมันเหมือนมีการ crop เข้ามาทำให้ภาพแบบทำให้หน้าเรามันดูใหญ่ขึ้นอันนี้อาจจะรู้สึกว่าให้ขัดใจใครหลายๆคนที่ไม่ค่อยชอบไปรู้สึกแบบมีผลแบบใบหน้าเหมือนผมแหละที่หน้าใหญ่อะไรเงี้ยนะครับผมโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันกับการแกะกล่องพรีวิวคร่าวๆมาทดสอบให้ชมนะฮะสำหรับตัว realme 7 pro smartphone รุ่นล่าสุดของ realme ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมยังไม่ทราบราคาแต่คาดว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณหมื่นต้นๆประมาณนี้แหละไม่น่าจะเกินนี้นะครับถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องระบบชาร์จไว Super Dark Charge 65 วัตต์นะฮะทุกคนก็ได้เห็นประสิทธิภาพแล้วว่ามือถือรุ่นนี้เรื่องการชาร์จไวเป็นยังไงบ้างสเปคไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับยังไงขออนุญาตไปใช้ก่อนเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลักๆผมค่อนข้างชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เรื่องของหน้าจอนะฮะหน้าจอสวยใช้ได้อย่างนึงมีการตัดหน้าจอแบบ 90 เฮิร์ตซ์ออกไปแล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโออย่างนี้ก็ถือว่าให้โหมดมาค่อนข้างเยอะนะฮะน่าพอใจมากๆนะครับเรื่องการทดสอบเกมเดี๋ยวผมจะทำ part แยกไว้ให้นะครับก็รอติดตามชมกันได้เลยแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าขัดใจแบบรุนแรงเลยก็คือเรื่องของเนี่ยฮะฝาหลังที่มันเป็นแบบด้านก็จริงแต่ว่ามีการติดรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายในระดับหนึ่งเลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ realme 7 pro รุ่นนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการเลือกซื้อมือถือรุ่นนี้นะครับถ้าชอบไงผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนิดนึงแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเราจะได้มาพบกันบ่อยๆนั่นเองนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ